โน่นนะทุกท่าน เจอพี่บ่าวนะทุกท่าน โอ้ โอ้ พี่บ่าวมาต่อกุ้งนะทุกท่าน
ไอ้ลุง
เดี๋ยวต้องดูของพี่บ่าวก่อน
นี่เทียบเลยนะ
โอ้
ธรรมดาแค่นั้นแหละ แต่พวก
โอ้ โอ้
เออ
อันนี้เอาออก เอาตัวเยอะๆ ออกมาให้ดูหรือเปล่านี่
ใช่ มีตัวนี่ ตัว
เฮ้ย อันที่มันไม่ได้นี่ ทำท่ายัดใส่กระสอบหรือเปล่า
นี่มันมีตัวไม่ได้ นี่ ไม่ได้ก็เนี่ย ไม่ได้ก็
อันนี้คือตัวไม่ได้
ใช่ ได้อยู่สี่ห้าตัว
โอ้
เนี่ย คือโอเคอยู่นี่
โอ้
แต่คือนะ ก็กุ้งเราไม่ได้เลี้ยงเนาะ ธรรมดาแหละ
โอ้ ได้กิ้งกือด้วย
กิ้งกือเอา
โอ้ ได้กิ้งกือด้วยทุกท่าน โอ้โห กิ้งกือเอา
ได้เยอะมากเลย ตัวเยอะอยู่
ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่ ในกองในเลย
ฮะ
ในกองในเลย
ผมไม่ได้ใส่แบบนี้
ใส่มุ้งเหรอ
ผมใส่มุ้ง ผมใส่สองตัว ได้สามถ้วยนน
เดี๋ยว
เออ ดู
มุ้งอยู่ไหนมุ้งอะ
ดูไหมล่ะ อยู่ตรงนู้น
ใส่ลึกเหรอ
ใส่ลึกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวโชว์ตัวหนึ่งก่อนไป
สองตัวได้สองถ้วย เดี๋ยว
เคยใส่สามตัว
เออ
ถ้าขายนะ ถ้าขายได้ประมาณเกือบ 200 กว่าบาท
จริงเหรอ
เออ
ใส่อ่างนี่นะ
เออ
เออ ว่าไป
นี่ตัวหนึ่งนี่มันประมาณนี้เลย
โอ้โห
กุ้งอ่ะ เออ ยกขึ้นนี่มันเต็มเกือบครึ่งหนึ่ง
โอ้ โอเคนี่
ประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง
เออ
เมื่อวานกลางวันค่อยกระใส
ได้ปะ
กลางวันง่ายๆ เลย
เหรอ
นั่นไงไม้นะนี่
เออ
ทำร่มให้มันเข้ามาหลบ
เหรอ
เออ แล้วก็
ร่มแค่นี้
ฮะ
ร่มแค่นี้ ที่เป็นใบไม้อะ ค่อย
ของค่อยนี่แหละ
เหรอ
เออ ค่อยมาใส่เมื่อวานเลย
ได้ปะ
ได้ กลางวันก็ได้
เขายังไม่เหยียบเลย เขาหาปลา
ไม่ เขาก็รู้อยู่ ใครจะมาทำของเรานะ เออ
โชว์ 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 โชว์
ไปโชว์เนาะ
เออ เดี๋ยวรอลุ้นในว่า
เดี๋ยวค่อยดูก่อน ค่อยใส่ตรงไหน
ได้เป็น
ค่อยใส่ตรงไหนเมื่อวานนี่ ตรงนี้บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เจ้า ของเจ้าสุดถึงตรงไหนของเจ้านะ เออ ของข่อยต่อกับเจ้านั่นแหละ เออ ต้อง <laughs> ขี่รถไปดีกว่า เออ ของข่อยใส่มองด้วยได้ข่อยนะ
มองด้วย
มองด้วย
มองเท่าไหร่
มองสามเส้น
นี่เหรอ
เออ ใส่ตรงนู้น มอง มาเร็วๆ ลง สาธุท่าน โชว์พี่บ่าวซะหน่อย ตรงนี้แหละมั้งทุกท่าน น่าจะใช่นะ อันนั้นนะ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย ทำไมจำไม่ได้วะนี่ หรือว่าอันโน้น อันนี้หรืออันโน้น มีสองอัน หรือว่าอันโน้น โอ้ ทุกท่าน จำไม่ได้ว่าใส่ตรงไหนนี่ โอ้ แต่อันท้ายนะจำได้อยู่ แต่อันแรกเนี่ยจำไม่ได้ว่าใส่ตรงไหน ผมจำได้ว่าผมใส่ต่อจากพี่บ่าว อันนี้ละมั้งผมว่านี่ ไม้ยาวๆ นี่แหละ ใช่หรือเปล่า ชัวร์นะ นี่แหละ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ทุกท่าน ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันโน้นแหละผมว่า น่าจะเป็นอันโน้นนะ โน่นไม้อันโน้น เดี๋ยวเดินไปดูไม้ตัวนี้ก่อนนะทุกท่าน ใช่ไหม ชัวร์เปล่า หรือว่าอันโน้น โอ้ อันโน้นแหละผมว่า อันไม้เอียงๆ นะ โน่นโน่นโน่นผมว่าทุกท่าน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ทำไมจำไม่ค่อยได้วะ เสียเวลาลงน้ำเฉยๆ อันโน้นผมว่า อันนี้ชัวร์ทุกท่าน เพราะว่าอะไร เพราะผมจำรอยรถนี่ได้ นี่รอยรถที่มันฟรีนี่ เมื่อกี้หลอกพี่บ่าวว่าเราได้เยอะนะท่าน จริงๆ เราไม่ได้เยอะหรอก เราต้องโชว์ power ไว้ <laughs> ไอ้หลงไปไหนแล้ว ไอ้หลงนี่ มองหาไอ้หลง ไอ้หลงหาย โอ้ โอ้ ไม้ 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 โอ้ เตะไม้ ปึ๊บ ได้เยอะอยู่ อันนี้ใส่หัวอาหารน้อยนะท่าน ผมใส่หัวอาหารน้อยลง ทุกทีที่ผมจะใส่เยอะ แต่รอบนี้ผมใส่น้อย ถ้าใส่หัวอาหารเยอะนี่มันเปลือง ไป เอาตัวต่อไป มา ตัวต่อไป ตัวต่อไปน่าจะอันนี้ เพราะว่าผมจำรอยรถได้นี่ รอยรถผมฟรีเมื่อวาน <sighs> ตรงนี้ที่ผมบอกว่า โอ้ สะกิดใจมากเลย นี่ ตรงนี้ มุ้งอันใหม่เนี่ย มันจะได้เยอะกว่ามุ้งอันเก่า มันมีมุ้งอันเก่าอันนึงนะ ที่ผมซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วทุกท่าน มีมุ้งอันเก่าหนึ่งตัว มุ้งอันเก่าเนี่ยมันไม่ค่อยได้ มันขาด ปัญหาคือมันขาด เออ มุ้งอันใหม่ได้เยอะอยู่ โอ้โห เพียบเลย ดูทุกท่าน เพียบเลย นี่ ล้างเอาหัวหารมันออกก่อน มุ้งอันใหม่นะนี่ มุ้งอันใหม่เพียบเลย นี่ทุกท่าน ก็อย่างที่ผมบอกกับพี่บ่าวเมื่อกี้เลย ได้ประมาณเกือบครึ่งขวดโค้ก นี่นะ สังเกตดู เดี๋ยวผมเทียบไว้กับแขนผมนะ นี่ นี่ พอๆ กับแขนเลยเห็นไหม เท่ากับแขนเลย ได้ประมาณ 1 ขวดโค้ก ครึ่งขวดโค้กนะทุกท่าน อันนี้ เท่ากับของพี่บ่าวใส่ประมาณสักหลายตัวอยู่ ประมาณสัก 10 ตัวนะ ใส่ไอ้ต่อกุ้งแบบของเขานะ 10 ตัวเท่ากับของผมอันนึง อ่ะ หลังที่สามนะทุกท่าน ส่วนชาวบ้านก็มาเก็บของตัวเองไปตรงนู้น อ่ะ หลังที่สามอยู่ตรงนี้ ตรงไม้เอียงๆ นี่ นะ ชัวร์ ใส่อยู่นี่แหละดีสุด ผมไปใส่อยู่แถวบ้านตัวเอง <laughs> ไม่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหว่านแหก็ได้นะนี่ หว่านลงไปนี่ได้ปลาเพียบเลย โน่นโน่นโน่น เห็นไหม ปลาโดดโน่น ถ้าขยันนะ มาเอาปลาแถวนี้ได้สบาย เอาแหตาเล็กๆนะมาหว่าน เพียบปลาเนี่ยเห็นไหม ดูดิ ดุกดิกดุกดิกอยู่เพียบเลย โอ้โห แถวนี้ดูเหมือนจะมีกุ้งเยอะนะนี่ ดูทุกท่าน ยุกยิกยุกยิกเพียบเลย ใส่ตรงไหนวะนี่ ไม้นี่ไม่ใช่เว้ย อันนี้ทุกท่าน ไม่ใช่อันนั้น อันนี้จำไม่ค่อยได้ตลอดเลยใส่ตรงไหนนี่ เฮ้ย อันนี้มันได้น้อยกว่าเพื่อนเลยเฮ้ย ฝั่งนี้มันไม่ค่อยมีกุ้งหรือเปล่านี่ ใส่สองรอบแล้วนะฝั่งนี้ ไม่ค่อยได้ สู้ตรงท้ายๆ ไม่ได้พี่น้องเอ้ย หรือว่าแถวๆ ข้างหน้ามันได้เยอะกว่าเฮ้ย เขานิยมใส่ข้างหน้ากันจังเลย อันนี้ไม่ค่อยได้ทุกท่าน สู้ตัวอื่นไม่ได้ อันนี้ได้ประมาณสักหยุบหนึ่ง ได้น้อยมากตัวนี้ ตัวนี้ได้น้อยมาก เดี๋ยวเราจะเก็บกับดักปลาเลยนะ ตาข่ายดักปลาทุกท่าน เก็บทีเดียวเลย ได้น้อยมากทุกท่านดู กระจึ๋งเดียว โอ้ ปลาเยอะนะ เหยียบปลานะ เดินไปเหยียบปลาก็มี ทุกท่านได้เท่านี้ โอเคครับผม ก็พอได้อยู่ เดี๋ยวลงดูตาข่ายปลา ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ